สวัสดีครับอ่าเฮ้ออยู่กับผมนะครับ PYCastGaming ครับผม เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Land of the Dead นะครับผม part ที่ สิบสี่ กันแล้ว โห ไวมาก ก็มาเล่นต่อต่อเนื่อง โอ้ย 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 ชิบหาย กระสุน เอ้ย เฮ้ย ปืน เอ้ย ไฟแอคแล้วกัน เฮ้ย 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 ใจเย็น เออ หลังจากที่เราช่วยนั่นขึ้นรถไปได้ แล้วอยู่ๆทำไมเรามาอยู่ในนี้ได้ไม่รู้ เออ งงทาง ไม่มีอะไร ผมว่าคงจะไม่ฟื้นขึ้นมานะ เออ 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 ไม่น่าจะมีแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นมาพวก เออ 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 ทางที่ดีเราไปในห้องกันดีฟ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ มาไม่ให้เอ้ย โอ้ยโอ้ย เออ ไป เก็บ เก็บ โอเค อืม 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 เปิด ฮะ ลงไปเหรอ เอาลงก็ลง โอ้ ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ได้ดำน้ำเนี่ย มันมีออกซิจงออกซิเจนใช่ไหม มีนี่ตาย อุ้ย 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 โอ้ย โอ้ มีก็ไม่บอก มาดูตรงไหนอะ ช่างมัน ต้องไปก่อนละ ขึ้นไปสูงบน โอ้ เอาถึงพอดี เราต้องลงไปอ่ะ auto save โอเคโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ทะลุมาได้ไงเยอะ เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น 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 โอ้ย ทะลุโผล่มาได้ไงเนี่ย ตายสักทีดิเออ สงสัยเมื่อกี้นี้ผมเมาหลอนมั้ง ไม่ต้องใช้ปืนละ คิดว่าสไนมาใช้เนี่ยโอ้ย เออตายเลยครับพี่น้อง เอ้ยเอ้ยมาแล้ว ทำไม สุดจะเล่นกาก โอเค กำจัดตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัวคาน ค่อยว่ากันโอเค รีโหลดครับ จากที่ตามมาทีนี้มันจะมีผีมา นี่ไง โอ้ยว่าอยู่ไกลแล้วยังจะโดนอีก มันระเบิดตัวเองนะฮะใส่หัวดอกแดก โอ้ยกูงงทางโอเคทางที่เดินมา โอเคเราต้องเดินไปต่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอยู่ไกลๆไปกัน เฮ้ยยะ จอดมาด้วย โอ้โอ้ นี่มัน สถานที่ฝึกว่ายน้ำนะครับถุย โอ้โห เราต้องไปทางไหน อาบน้ำแป๊บไม่ได้อาบนานเออถุย ไป โอ้ยโอ้ย มันจะตื่นก็บอกกันหน่อย เหมือนได้ยินเสียงนั่นไง ว่าสู้กันในน้ำ เฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูนะครับผม โอ้ย ดำน้ำมาก็ไม่บอกถ้ามันขาดมาเนี่ยผมไม่เห็นนะเนี่ย โอเคเก็บเก็บ ฟังไปก็ไม่รู้เรื่องครับผม ไอ้ยะตู้เปิดเร็วๆ โอเคเราลงไปเลย โอเคผม กระโดด มันจะไม่มีอะไรนะครับผม จบ mission ไปอย่างรวดเร็ว แล้วพี่อะไรเนี่ย อืม ก็อย่างที่เห็นนะครับผมจบ mission ไปแล้ว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับผม บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ
With the shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?